ที่ได้พิจารณาให้ความเห็นชอบแผนหลักการพัฒนาหนองหารรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอก ประวิตร วงษ์สุวรรณ ท่านรัฐมนตรีว่าอำเภอหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตำบล หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่บ้านองค์กร มีพื้นที่หกล้านไร่ ก่อนที่นำเรียนยาวประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรมีพื้นที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ไร่ ของเมืองและประชากรเพิ่มมากขึ้นก่อให้เกิดปฏิกูลการดำเนินการแก้ไขปัญหาตามแผนหลักนะครับส่วนใน
นะครับเรื่องของน้ำพุงนะครับแล้วก็มีหนองหารแล้วก็มีลุ่มน้ำก่ำซึ่งเป็นพื้นที่ของถึงการจัดการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับมีเรื่องของการสร้าง
ไม่ธรรมดาเนี่ย อายุรวมกันในเกือบพันปีเลย ดูตรงนี้เลย ดูตรงนี้เลย ประมง อย่างเงี้ยฮะมันแก้ไม่ได้กฎหมายคนละฉบับเราจะบอกชลประทาน ท่าเรือก็กรมเจ้าท่าอย่างเงี้ย มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะนั้น งบในส่วนของสทนช สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเป็นงบตั้งต้นในการ เป็นชลประทาน มันต้องทำอย่างนี้ครับถ้าเราเราจะไม่คุยรายละเอียดเมื่อก่อนให้ตรงนี้ทำไม่ได้ตรงนี้ในคอรมอเนี่ยว่าในเรื่องของข้อกฎหมายมันจะต้องแก้ยังไงที่มันเป็นข้อจำกัด นะครับ หลายคนก็ ฟังกันมาตั้งแต่เด็ก พระท่านจะได้กรุณา ให้ความอนุเคราะห์แก่พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครในเรื่องของหนองหาร
สี่ นี้บริเวณนี้ตอนนี้อยู่จุดนี้อันนี้เป็นที่เราเจ็ดหมื่น อันนี้จะมีโครงการที่จะไปคุยอยู่นะครับที่งบประมาณของนะครับตอนนี้จะมีการก่อสร้างประตู นะครับลงน้ำกลับไม่ให้ลงมาที่ ลดปัญหาอุทกภัย เพราะจะมีพื้นที่ชล
ต้นขึ้นแล้วในวันนี้โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอก ประวิตร วงษ์สุวรรณขอเสียงปรบมือให้กับท่านเป็นกำลังใจท่านหนึ่งขอบคุณท่านด้วยที่ท่านได้กรุณาให้ให้แสงสว่างแก่พี่น้องชาวสกลนครในโอกาสที่ท่านมาในครั้งนี้นะครับ โอ้โห ก็ต้องรีบทำโดยเร่งด่วน อาจจะข้ามขั้นตอนบ้าง อาจจะลัดขั้นตอนบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นไปตามข้อกฎหมาย สาหร่ายหางกระรอก หรือสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียวเนี่ยเราดูตรงนี้เหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่เวลาขึ้น เฮลิคอปเตอร์ดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นเราจะเห็นสภาพความเป็นจริงว่า โดยรอบหนองหานเนี่ยพื้นที่ตอนนี้ประตูน้ำสุรัสวดีที่ปิดหนองหานเนี่ย ตั้งแต่ปีสามห้าเป็นต้นมายี่สิบเจ็ดปีเนี่ยท่านลองคูณกันดูที่ตกตะกอนทับถมในหนองหานเนี่ยสามหมื่นห้าพันตันถ้าผมคูณเดี๋ยวนี้เนี่ยประมาณล้านสองแสนตัน ล้านถึงแล้วว่าเรารักษาระบบนิเวศผมว่าจริงๆแล้วก็ดูเอาเองนะฮะนิเวศมันรักษายังไงสภาพหนองหานเองน้ำหนองหานถามว่าตอนนี้ใสไหมมันก็
ใช่ครับปกติไม่ค่อยเท่าไหร่ก็จะมีของกบลเนี่ยพยายามเก็บตลอด
กระจก
ครับมีมี
ประจำเทศบาลเลยแบบเราเลยปะ
แบบเราเลยครับถ้าเราซื้อให้ตอนนั้นนะครับ
ของเราเราลำใหญ่ลำเล็กลำ
รวมทั้งหมดสิบเก้าเราเครื่องจักรลักษณะ
ครอบคลุมน้ำเสียทั้ง เขตเทศบาลครับและเรื่องน้อง ร้อยห้าสิบปีชาติการ ครับเราจะทำมั่นบนดอนเสาเอก ที่นี่ครับ หน้าก็เมืองแล้วก็
ไม่อยู่ในข้อมูลทำได้ดูเรียบร้อยแล้วมาดู แต่แต่สภาไม่ทราบ จะต้องมี
ความความความต้องการท้องถิ่นสิบสามท้องถิ่นที่ได้สรุปให้นายทราบนะครับและประเด็น
ในโอกาสเดียวกันนี้นะครับคุณอนุพงษ์หอมจันทร์นายกเทศมนตรีตำบลหล่อโพแดงผู้ที่ยื่น เป็นตัวแทนยื่นหนังสือเพื่อขอรับการ
ในพื้นที่และรักษาระบบนิเวศของ ปลาใน ในหนองหานเนี่ยเราจะเก็บน้ำไว้ให้ชัดเจนว่าจะทำยังไงต่อไป ในอนาคตนะครับเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ต่อไปในอนาคต เพื่อที่จะให้ประชาชนได้ใช้ ได้ใช้ท่องเที่ยวใช้ที่อยู่ที่อาศัยอะไรต่างๆให้เกิดความชัดเจนขึ้น จึง จะตั้งจัดตั้งคณะทำงานเพื่อปรับปรุงหนองหารโดยเฉพาะเลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งวัชพืชเนี่ยก็จะเสร็จภายในสามเดือนที่จะทำให้เสร็จ โดยกรมจะกรมชลประทานกรมประมง กรมโยธา และหน่วยทหารพัฒนาจะช่วยกันดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสามเดือนนะครับแล้วก็ ในเรื่องของท้องถิ่นก็เดี๋ยวจะพูดกันในคณะทำงานที่ผมจะตั้งขึ้นมา เพื่อที่จะให้หนองหานนี่เกิดความอุดมสมบูรณ์ต่อไปในอนาคต